ไปมาดามหลังเราตรวจโควิดเราจะไปสถานีวัดภาษีใช่ไหม
ใช่ครับ
ไป
ไปขึ้น บี ที เอส ครั้งแรกของดูกองแล้วเห็นไหมสถานีอยู่โน่นน่ะ
ไปขึ้นบี ที เอสครั้งแรกแล้วก็ไป นู่น
โน่นน่ะ
ไปตรงนั้นอ่ะ
ใช่ ใช่ เดี๋ยวให้ดูกองกดบัตรเองนะ
ไปเซ็นทรัล
ดูชุดเที่ยวเซ็นทรัลดิ
ใช่ อยากเอารองเท้าอ่ะจริงๆอ่ะไม่ได้กับพี่ก้อควรจะหลับรองเท้ากัน
ทำไมอ่ะมีตังค์อย่างเดียวก็พออ่ะ
ใช่ชิวชิว
ชิวๆไป
ร้อน
<laughs> โอเค
มันเย็นเย็น
อ่ะไปหนทางอีกยาวไกลอีกหลายตอม่อเลย โน่นน่ะ โน่นน่ะ
ไม่เคยทำมา
เห็นตู้ไหม
นี่เหรอ
ใช่ครับไป อ่า เราจะไปไหน
เราจะไป
อ่านขั้นตอนสิ เห็นขั้นตอนไหม ให้ทำยังไง
เลือกสถานีปลายทางสองเรียนเรียนสามก็จะปฏิบัติอยู่
อ่า เลือกสถานีปลายทาง
ไม่ ลาดพร้าวเหรอ
ห้าแยกลาดพร้าวถูกต้อง อ่า กดให้มาดำด้วยอีกหนึ่งครั้ง ได้กดสองครั้งเลยรอบเนี้ย
ไอ้กระเพรา
ครับ ไหนโชว์หน่อย ได้แล้วไปกันไป อ่ะ
เฮ้ยถูกไหม
ใช่ครับ อ่ะ เดี๋ยวกองตืดแล้วก็เดี๋ยวกองเดินเข้าไปก่อน เดี๋ยวมาดำตามไป ไป เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้น
รู้สึกตื่นเต้น ไหนหันมาดูดิ ตื่นเต้นเหงื่อไหลหมาแล้ว
อะไร
เหงื่อไหลใครย้อย อ่ะ มันมีสองทางนะ เห็นเปล่า
ฮะ
นี่มันมีสองชานชาลาเห็นเปล่า ฝั่งโน้น ฝั่งโน้น
กับฝั่งนี้
กับฝั่งนี้ อ่า นี่ฝั่งนี้ คิดว่าฝั่งไหนอ่ะ
คิดว่าฝั่งนู้น
เพราะอะไร
เขามีรถ
นี่เราอยู่ตรงไหน
ไม่ แปลว่าฝั่งนี้ต้องตามสีเขียวไปแบบนี้
อ่า อ่า แล้วเราไปไหน
ส่วนเราไปตรงนี้
โอเค
ได้ฉะนั้นเราต้องมาฝั่งนี้
โอเค แล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวให้รถจอดสนิทก่อน รถจอดสนิทก่อนครับ อ่ารถจอดสนิทยืนข้างหลังนี่ ไปเข้า อ่ะ นั่งเลย นู่นเป็นนั่งที่เด็กก็ได้ไป ที่ดูกองนั่งมันคือ priority เห็นปะ ที่นั่งสำหรับบุคคลพิเศษมีใครบ้าง
มีเด็กมีพระ มีคนแก่มีคนอุบัติเหตุมีคนท้
เออ
มะนาวก็ต้องนะอันนี้ก็ตอนท้อง ท้องสิบเดือนแล้วใกล้คลอดแล้ว
ยังไม่คลอด มุกนะ เดี๋ยวโดนตบ
เซ็นทรัลลาดพร้าว
เซ็นทรัล เซ็นทรัลทางไหน
ทางนี้
อ่ะไป
รู้นี่เนี่ยเซ็นทรัล
เออ ก็ไปดิ
ลุงไม่ใช่เด็กบ้านนอกที่ไม่รู้จักเซ็นทรัลนะบอกก่อน
<laughs> แล้วบ้านนอกมีเซ็นทรัลเหรอ
ไม่มีแต่มีโรบินสันไลฟ์สไตล์แหละ
อ๋อ
ก็เจ้าเดียวกับเซ็นทรัลนั่นแหละ
เออไปไปเดินทางไหน เดินทางไหน เด็กบ้านนอก <laughs> ที่เด็กบ้านนอกนะเดินผิดทางนะ ไปสิเดินสวนของเขา เดินเดินไป ไม่ได้แบบว่า
แต่งหน้า
จะพร้อมมาเซ็นทรัลเลยนะ กะจะมาแบบแค่
เอง
ตรวจโควิดแล้วก็กลับ
แต่แต่แต่มันทำเองดีกว่าลุงกองนะลุงกองใส่เสื้อกางเกงแบบไม่มองมาเลยทัด
แล้วดู ไหน <laughs> โอเคคุณบอก
ขายของแพงแต่ใส่กางเกงขาสั้นแบบ
พอกันน่ะ พอกันน่ะบ้านนอกเข้ากรุงเนี่ยบ้านนอกเข้ากรุงเนี่ย
ไม่ ของมันนำควรสลับรองเท้ากับลุงกองนะจะดูจะได้เข้ากัน
ไม่เป็นไร เรามีตังค์
อืมเราไม่ตังค์ชุด
ไม่เป็นไร เรามีตังค์เราพร้อมจ่าย
หน้าตาไม่เกี่ยวหรอกแต่เรามีตังค์
เรามีบัตรเครดิตอะ
ใช่ ไปแล้ว
ไปสถานีไหน
วัดพระศรี
โอเค ถูกต้องไป